ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไป ดูในเรื่องของการอยู่รวมกันอย่างสงบสุขว่านะคะโดยชุมชนทรัพย์สมบูรณ์จังหวัดชุมพรค่ะที่นี่เขามีความแตกต่างนะคะในเรื่องของพหุวัฒนธรรมค่ะแต่ว่าด้วยความเข้าใจอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขและก็มีความสุขนะคะติดตามพร้อมกันในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืม
ชุมชนทรัพย์สมบูรณ์หมู่ที่ 7 ตำบลชุมโค อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร เป็นชุมชนคุณธรรมที่มีความสุข มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม อยู่ร่วมกันได้ด้วยความเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกัน เข้าใจวัฒนธรรมแตกต่าง ตลอดจนการปรับเปลี่ยนแนวคิด ทำให้การอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้
ตำบลชุมโคนะครับ ของอำเภอประทิวนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับมีด้วยกัน2ศาสนานะครับมีศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนามุสลิมนะครับอยู่ด้วยกันนะครับอยู่แบบพี่แบบน้องนะครับถึงจะต่างศาสนาแต่ก็ ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วก็งานบางงานนะครับบางงานที่ไปหาไปมาหาสู่กันได้เนี่ยก็จะบอกถึงอย่างเช่นงานแต่งมีงานแต่งในพื้นที่เนี่ยนะครับแจกการ์ดไปที่พี่น้องมุสลิมก็จะทำโต๊ะ ต่างหากไว้พี่น้องมุสลิมมาก็แจกการ์ดมาที่ไทยพุทธนะครับแล้วก็ไปมาหาสู่กันงานศพเมื่อมีผู้เสียชีวิตนะครับพี่น้องมุสลิมไม่ได้ไปงานศพแต่ว่าไปให้กำลังใจคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน แบบพี่แบบน้องอยู่ด้วยกันแบบ เพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลเกื้ออาศัยกันนะครับแล้วก็อันไหนที่เป็นข้อห้ามระหว่างศาสนาก็จะไม่มีการ ว่าร้ายไม่มีการพูดให้เสียน้ำใจเรื่องนี้อันไหนที่ไปได้ก็ไปอันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนที่ไม่ทำไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2520 จนมาถึง 2567 นะครับก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีไอ้เรื่องที่กระทบกระทั่งอะไรกันในพื้นที่
มัสยิดนูรุนเอสซานตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม รองรับมุสลิมในพื้นที่และผู้ที่มาเยี่ยมเยือน และนอกจากนั้นยังรองรับกิจกรรมต่างๆจากหน่วยงานราชการ ด้วยความเต็มใจและยินดี
จริงๆนะครับในมัสยิดของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นให้นะครับเราอยู่กันทางด้านสังคมพหุวัฒนธรรมครับเราไม่ได้แบ่งชนชาติกันเลยว่านะครับเราจะเป็นคนพุทธนะครับคนนับถือศาสนาพุทธคนนับถือศาสนาอิสลามเราอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมจริงๆครับในกิจกรรมของมัสยิดนั้นเราจะรองรับในเรื่องของศาสนานะครับจะมาอาศัยมัสยิดนี้เพื่อจะละหมาดวันศุกร์กันครับส่วนวันลายอวันอีดินฟิตรีกับอีดินอัดดอฮานะครับเราก็เป็นที่รองรับให้สำหรับพวกเขานะครับ กิจกรรมนะครับเรามี จากหน่วยงานราชการนั้นมาแนะนำตลอดนะครับอย่างกิจกรรมเมื่อล่าสุดนะครับก็คือ เมื่อปีที่แล้วนะครับการดูอาถวายพระพรนะครับขอให้พระเจ้าลูกเธอนะครับ ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับเดือนที่ชาวมุสลิมทั่วโลกนะครับได้ปฏิบัติศาสนกิจในการถือศีลอดเราจะร่วมกันละศีลอดในทุกวันพฤหัสครับเรามีกิจกรรมที่มัสยิดนะครับมีชาวบ้านนั้นมาช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อเรานั้นจะมาสมทบทุนในการทำอาหารและหลังจากนั้นนะครับเมื่อจะได้เวลาเราละศีลอดนั้นเราก็มารวมกันที่มัสยิดเพื่อละศีลอดพร้อมกันทั้งมัสยิด
การประกอบอาชีพของชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะทำไร่ทำสวนเลี้ยงวัวจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในชุมชนเสมออีกทั้งยังร่วมกันทำกิจกรรมและไปมาหาสู่กันในประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละศาสนาอีกด้วย
ในส่วนร่วมของการที่ว่าเราอยู่ด้วยกันศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลาม อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันค่ะอ๋อทำสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์มค่ะอ๋อเยอะค่ะทั้งหมู่บ้านก็คือเราจะช่วยเหลือกันเหมือนกับว่า พอทุเรียนออกลูกเนี้ยเราก็จะไถ่ถามกันว่าขายที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่ามีกิจกรรมอบรมอสมก็จะมีการเชิญศาสนาอิสลามไปร่วม แล้วก็ศาสนาพุทธไปร่วม ก็จะมีการเรารู้อะค่ะว่าอิสลามเขาทานอะไรได้ หรือว่าทานอะไรไม่ได้ เราก็จะช่วยเหลือกันตรงนี้ก็คือว่าจะให้ศาสนาอิสลามเป็นคนทำกับข้าว เพราะว่าคนพุทธกินอะไรก็ได้
เรื่องของชุมชนก็ สนิทมากเพราะผมได้เป็นผู้ช่วยมาก่อน นะครับเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านนะครับเดิมอดีต นะครับ เรื่องของทางพุทธกับทางเราก็ เข้ากันได้เพราะว่าผมได้เป็นผู้ช่วยหมู่บ้านด้วยไง นะครับก็มีอะไรทาง เรื่องของ ทางด้านศาสนานะครับหรือว่าทาง ชุมชนของเราก็ต้องสื่อสารกันอยู่ตลอด
จะเห็นได้ว่าความแตกต่างด้านพหุวัฒนธรรมของที่นี่ไม่มีผลต่อการอยู่ร่วมกันทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบและมีความสุขบนพื้นฐานของความเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดชุมพร
อ่ะก็ถือว่าเป็นความน่ารักมากๆเลยนะที่การอยู่รวมกันไม่ว่าเราจะต่างศาสนาต่างเชื้อชาติหรือว่าเป็นปื้อแล้วเนี่ยก็อยู่รวมกันนะคะอยู่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมแห่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ